แฟนหงเสียวไส้สัญญาใหม่โกนาเต้ไม่คืบหน้า ช่วงนี้ครับอาจจะเป็นช่วงข่าวร้ายของแฟนๆหงแดงครับเพราะว่า สาม นักเตะตัวหลักเนี่ยทั้งโมซาลาห์ วาจิลฟานไดรวมถึงเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยสัญญากำลังจะหมดแล้วก็ยังไม่มีแนวโน้มนะครับว่าจะมีการต่อสัญญาหรือไม่ครับหนำซ้ำครับนักเตะอย่างหลุยส์ดีอาร์ตก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าบาร์ซ่าเนี่ยสนใจด้วย ถ้าเกิดบาร์ซ่ายื่นมาก็อยากจะย้ายเหมือนกันครับล่าสุดครับอีกหนึ่งกองหลังอย่างอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับก็มีข่าวครับว่าสัญญาฉบับใหม่เนี่ยลิเวอร์พูลกำลังเร่งเครื่องเจรจาอยู่แต่มันยังไม่คืบหน้าเลยครับโดยโกนาเต้เนี่ยสัญญาจะหมดลงนะครับในเดือนมิถุนายนครับปี สองพันยี่สิบหก นั่นหมายความว่าถ้าจบซีซั่นนี้แล้วยังต่อสัญญาไม่ได้เนี่ยมีโอกาสครับที่จะเสียฟรีไปอีกนะฮะในปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าต่อสัญญาไม่ได้ลิเวอร์พูลอาจจะเล็งครับก็คือขอขายไปเลยในซัมเมอร์นี้อย่างน้อยก็ได้ตังค์ดีกว่าเก็บไว้จนหมดสัญญาแล้วเสียฟรีนะครับโดยโกนาเต้ก็มีข่าวครับกับเรอัลมาดริดรวมถึงปารีสแซงต์แชร์กแมงครับที่มีความสนใจในกองหลังรายนี้เหมือนกันโดยเฉพาะปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยมีความสนใจถึงขนาดติดต่อเอเย่นต์ส่วนตัวของโกนาเต้ไปแล้วว่าถ้าเกิดว่าสัญญากับลิเวอร์พูลไม่คืบเนี่ยให้รีบบอกเลยเขาพร้อมจะยื่นข้อเสนอนะครับมาอย่างลิเวอร์พูลครับแต่ก็เชื่อกันว่าลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะยังไม่ขายโกนาเต้ง่ายๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าซัมเมอร์นี้ต่อสัญญาฟานไดไม่ได้แล้วต้องมาขายโกนาเต้ไปอีกเนี่ยเท่ากับว่ากองหลังตัวหลักจะหายไปทั้งคู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่ครับที่ต้องดำเนินการของหงแดงเหมือนกันผลงานในสนามกำลังดีกำลังจะมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ครับแต่ผลงานนอกสนามเนี่ยเป็นงานหนักของบอร์ดบริหารเลยครับว่าจะเจรจากับนักเตะที่สัญญาเหลือน้อยรวมถึงสัญญาที่หมดลงแล้วอย่างไรนะครับต้องบอกว่าลุ้นกันยาวๆครับในรายของสามตัวหลักฟานไดเทนแล้วก็ซาร่าเนี่ยน่าจะมีคนไปน่าจะมีคนอยู่ก็ต้องรอลุ้นกันแต่คนที่สัญญายังเหลือแต่มีข่าวกับหลายๆทีมเนี่ยทั้งหลุยส์ดีอาร์ตแล้วก็โกนาเต้ก็ต้องจับตาดูให้ดีครับว่าจะมีการย้ายออกจะมีข้อเสนอจากทีมไหนมาอีกหรือเปล่านะครับแฟนหงมีความเห็นอย่างไรคิดว่าใครย้ายใครอยู่อยากให้ใครไปอยากให้ใครอยู่ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ